เอามาแน่นะ
มีกี่แผ่นเนาะสามหก สามหกแผ่นนะครับ
เอามาแนมแฮมเอามาแนมแฮมเอามา
หีบเนี่ยครับเก็บไว้ไหนวะหีบอ่ะ
เอามารูเงิน
หีบเสียบ ตังอ่ะ
เจ๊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  นี่เลย เอาดีบอกดีเลยนะครับ ไปเลย ยกหน่อยอ่ะ ยกหน่อยยกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จีเลยจีเลย
พอพอ
ขึ้นละขึ้นละ ไปแล้วครับเกมแรกครับไป
อัดวิดีโอน่ะ
อ่าจุดแล้วเนอะเนี่ยเนอะเกมที่สองครับเกมที่สอง
ไปยังน่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนพวกเว้ยบานบะ
ไฟของไฟ
หลังนะนี่นะ นี่นะได้เอาได้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปไปไป
เอาเด้อมาเด้อมาเด้อว่าจะมูเด้อ
แง่
มันจะหมดใจขนาดแล้ววันนี้กินเหล้าให้แกงมูน้ำ
เลย
ที่เดิมต้องความหาที่เราไปไหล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 เดี๋ยวเออ เออ
ครับ
เอ๊หน่อยนะนี่
เออไป ใช่ป่ะ ไปแล้วครับไปแล้วครับวันนี้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาละเอาละ
งุยงุย
จีจีจีแล้วจี
คนเต็มบึดอ่ะ
จีเลยมันปล่อยตามแซ่บสายมัน
เปิดคุยจะเรื่องแบบนี้ได้ป่ะ
อ่าดู ปากปากหนึ่งมุมเลย กับสองข้างเลยนะ ถ่ายแล้วไหมอ่ะ ฮะ ครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยเขาตำนี่นะครับ เดี๋ยวพอตรงนี้
เดี๋ยวก็ปล่อยเด้อ หลังหลังห้ามนะ
อ้าว ไม่พอใกล้ๆ
เอามาแน่นะ
กี่แผ่นเนาะสามหก สามหกแผ่นนะครับ
เอามาแนมแฮมเอามาแนมแฮมเอามัน
หีบเนี่ยครับเก็บไว้ไหนวะหีบอ่ะ
เอามันรูเตือน
หีบเสีย ตังอ่ะ
เจ๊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  เจ๊เลย เอาดีบอกอีกเลยครับ ไปเลย ยกหน่อยครับ ยกหน่อยยกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จีเลยจีเลย
พอพอยกยก
ขึ้นละขึ้นละ ไปแล้วครับเต็นแรกครับไป มาใกล้มาใกล้เลย
แน่ใจเลยนะ
มีแล้ว ไอ้คนจี้อ่ะ
เออวันนี้
เป่านักขนาดเราเนาะ
มันลึกๆเลย
ต้องมีก่อนต้องมีก่อน
เออ เอ๊ะ
เอาละเอาละ เอาเอาใกล้ๆ
ว่าเฮ้ยเฮ้ยแล้วว่ะ
เอานี่การ
โอ้ว่าเฮ้ยนะ ฮะ เออ ไปไปพร้อมได้ได้ได้ยี่ใส่รถป่ะ
เองอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ แต่เด้อ ไอ้ลงกูบอก ทำวิดีโอน่ะ
เอาเร็วเลย อ่ะจุดแล้วเนอะเนี่ยเนอะ แกที่สองครับแกที่สอง ใส่ยังน่ะ เอา นะครับเดี๋ยวละ
เออ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ไปวาง
เนี่ยเนี่ยไหนพวกเว้ยบานบะ
โคมไฟโคมไฟ
หลังนะนี่นะ นี่นะได้เอาได้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปไปไป
เอาเด้อมาเด้อมาเด้อว่าจะมูเด้อ มันต้องใจขนาดแล้ววันนี้กินเหล้าให้ยังมูน้ำ
เอาชี้ชี้เลยเลยชี้แล้วต้องควางนะชี้แล้วเอาไปไหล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 เดี๋ยวเลยนะ เออ
เอ๊หน่อยนะนี่
เออไป ใช่ป่ะ ไปแล้วครับไปแล้วครับวันนี้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ลูกแรก
ดีเลยเว้ย
ย่างก่อนก็ได้โมตีเตรียมบอกไฟนะบอกไฟที่หลังจากที่พยายามไปที่เลยนะเนอะ เราไปพยายามโตที่เลย แต่ย่างก่อนก็ได้สถานเยอะหลังย่างก่อนก็ได้นะ ต้องขึ้นกลางคืนกับไปยืนนะเราก็พอไฟดอกนะสลาลามนะ
นั่นมันตั้งมันต้มครับขวางโลกทำไมครับ
สลาลามตะคืนพอ
นี่นะเขาชี้มัน ขอขอเบียร์ ล้างข้างล่างเนี่ย
อีว่าจะโดนมาติดไอ้บอยอ่ะ
เดี๋ยวเราขอไปแปลงไฟบ้างเหรอ
มันมีแต่นอนที่มันบอกเอา แม่หมู นี่กับจี้เนาะสวัสดิ์จี้เนาะ
ขอย่างย่างก่อนก็ได้
มีสนุนอ่ะ กับเดียว
ดี
เนี่ยไปนะ
ระวังดีๆกันเนอะนะ
เอาที่เนี่ย
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เซลฟี่นี่หายไปไหนมันแบตเนี่ย มันใส่เซลฟี่ได้น่ะ
สัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ
ดูล่ะ
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมมากัง ทีฆรัตตัง
ปากหางหรือลูกยางเนี่ย
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
มีไกล
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร
อันหน่อย
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
นี่แล้วนะ มือบานอันอะไว้ไรวะ
แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จง
ไว้ไรวะ
ดำๆเลยทำแค่นี้
รับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
หนีอ่ะใส่น้ำมันหมดละ
เซ็นเดียว
เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
มันปากมันน่ะ
ครับเพราะเราเกิดจากคนจันทร์ครับ คนจันทร์ปอชู
บอกเดี๋ยวเสียมันมันเสียไม่ได้
ปอผล
เขาลงใช่ไหมครับ
คนหนา ครับ
ใช่ไหม รับมึงอ่ะได้กลับเนี่ยอินเซมันอ่ะ
อะไรตรงไหน
เสียงมันนำ
ถ่ายแล้วอ่ะถ่าย
ได้รับพรจากพระสงฆ์
ผม
นี่เป็นปฐมฤกษ์ที่เราจะได้ มาทำบุญ ฉลองวิหาร เก้าหนึ่งวันวันที่สองมกราคม นะครับ
ไปไกลๆว่า
ฉลอง
เหรอ
ว่าเดียวสะท้อน
วิหารก็ได้ตั้งใจ
เออมันคือ
แสง
แฝง
เอาว่ะเอาว่ะไปเลย
วิหาร หอ
ควันหมอปลากระแสนี่
มูลค่าถวายจนไหวเป็นสองน้ำ แล้วก็ทาง ผู้รักษาการเจ้าอาวาสตลอดถึงพวกกำนันเขากรรมการก็ได้ตั้งกำหนดการไว้ละ
ต้องเขาแข่งว่าปอกไฟอยู่ขึ้นน่ะเขาลูกศิษย์แล้วน่ะ
นี่คือปองนะเขาบ่า
ใส่พวกกูนะเฮ้ย
มีงาน
ต้องมา
เตรียมงานในก็จะเป็นการประกาศให้พระญาติโยมในวันที่มูลได้หู ได้หูตัวว่าเราจะมีงานไม่ภายหน้านะ
เออคอนมาละ
ใน
เอาละ
คอนมาละ
ก็เริ่มแรก
เอาละเอาละ
นะ
เอาเป็นที่เทศนะครับเป็นหลัก
ยกหน่อย
ไปเราก็จะทำเรื่องต่างๆก็ ของกำนันก็ดีทาง ทางผู้ราชการเจ้าว่าก็ดี
ขอกินผ่าผ่าเลย
ช่องลุงเมืองเนี่ยไทยลงช่องมันอ่ะ
ก็ได้เดินติดตามไปติดตามสถิติ
ลุงเมืองเข้าไป
ที่ท่าวัน
ที่ พ่อ
ที่ท่าเลยเดี๋ยววางขึ้นนะกะ
ลุงเมืองอ่ะ ถ่ายช่องลุงเมืองพาไปครับ
ผมลองแกนที่อ่ะเด้อ
ทางพระญาติโยมทั้งหลาย
เออตังเหรอ
ผ่าน
ได้แล้วเนาะ
มันหนีแล้วพวกเขาเท่า
ที่ผ่าผ่าเลยก็
เหี้ย
ดีขึ้นนะกะ
ตายแล้ว
แล้ว อันอยากน้ำ
เอาแล้วเอาแล้วพอ
น้ำ
ไม่ไหม
ลำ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 
ปาใส่กับพระญาติโยมทั้งหลายเรามี
ที่กองมีเนี่ย หมอที่เลยอ่ะหมอที่เลยครับ
ที่
เอาลงใช่ไหมเกินไปนี่
เล็ก
เอาละเจ้า
พอใจกันพอใจกัน
ความเต็มแล้วฮะเต็มแล้วนี่เอาเร็วเอาเร็ว
มีเจ้าอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ควันนกไฟหมีนี่
ควันผมมี
วาริวหาปุราปริปุเรนติสัพพะยังเอวะเมวะอิโต
อยู่เลยนี่ ที่บอลควันเลย
คือเรามัดมัดอันนี้ติดไปตัวเร็ว มัดตัวเนี่ยผมคุมมันอ่ะ
จะจี้มันอ่ะ จะเป็นต้องลงเลย
เอาแล้วละได้ละได้ละได้ละดูดำแล้วดำแล้วดำแล้ว
อ่ะแม่กันดูอ่ะ
เอามันเต็มเต็มเลยเต็ม สุด
ทางเงาทางกันเนอะ
สุดหุ่มเต็มคาราเบล สุดหุ่มไปนะ
ทำนี่เลยละ ลูกละลูกละลูกละ แอนสุดท้ายแล้ว นี่ละ
เป็นที่สาม
เปิดห้องเปิดน้ำมาละ
ละ
เอาละ
เร็วเดี๋ยว
เอาละ
ยังไงอ่ะ
โอ้พระดูดู
เอาละเอาละเอาละ
งุยงุย
จี้จี้จี้แล้วจี้
ควันเต็มมืดอ่ะ
จี้เลยมันปล่อยตามแบบไหนมัน
เปิดคุยจะเรื่องไปจี้ได้ปะ
อ่าดู อู้ อู้อู้
สา ธุ อิทังทานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิทังศีลกัมมังนิพพาโนนิจายัง กัมมังสัพเพหิกาเตหิ
ผ้าไว้ลังเลย นี่เลย มันจะบึ้น นี่ดังเลยเว้ยรู้ว่าเลย บ้านเนี่ย ไม่เอาสักสามแก่นไหม
สัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขะมุจันตุสัพเพปิสัพเพยักขาสัพเพเปตา โหตุทุกขะมุจันตุสัพเพสัตตาสุขิตาโหตุทุกขะมุจันตุเตอาจาริโย